เพราะฉะนั้นผมจะชัดเจนนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ปัดความรับผิดชอบมันไม่ใช่หน้าที่รับผิดชอบ
คลิปนี้ฮะเราจะมาพูดถึงฟุตบอลไทยในบ้านเราบ้างครับผมโดยวันนี้ครับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงครับผมนายกสมาคมฟุตบอลคนปัจจุบันฮะได้ออกมาพูดถึงกรณีว่าที่ทีมชาติไทยล้มเหลวหรือไม่ชนะหรือผลงานไม่เป็นที่น่าประทับใจไม่ได้เกี่ยวกับตัวเขาครับผมโดยล่าสุดครับนายกสมาคมฟุตบอลอย่างพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงฮะได้กล่าวถึงการลงสมัครชิงตำแหน่งนายกสมาคมอีกครั้งว่าทุกอย่างเป็นเรื่องของอนาคตตัวผมเองอาจจะสมัครก็ได้ไม่สมัครก็ได้ขึ้นอยู่กับอารมณ์วันท้ายๆว่าคิดยังไงเพราะว่าตัวผมเองผมมีธุรกิจที่ต้องดูแลเยอะแยะมีงานที่จะต้องทำเยอะแยะแต่ถึงแม้จะมีงานส่วนตัวเยอะแยะ ผมก็ไม่เคยทำให้งานของสมาคมเสียหายอีกทั้งนายกสมาคมยังพูดถึงผลงานทีมชาติไทยที่ล้มเหลวครับผมว่า
เพราะงานในส่วนที่สมาคมรับผิดชอบนะครับคือ เดินทางเบี้ยเลี้ยงเดินทางกินอยู่หลับนอน นี่คือสมาคม ผลการแข่งขันในสนามไม่ใช่ ไม่ใช่ของผมเลย เพราะโค้ชผมก็ไม่ได้เป็นคนเลือก นักกีฬา ผมก็ไม่ได้เป็นคนเลือก นะ โค้ชจะจัด ใครลงเล่นวันนั้นผมก็ไม่รู้ โค้ชจะเล่นสี่สองสามหนึ่งหรืออะไรก็แล้วแต่ แบบเพชรแบบพลอยแบบ เงินแบบทองผมก็ไม่รู้เรื่อง แล้วมันจะมาบอกผมว่าจะให้ผม ทำยังไงพอผมโทรไปบอกว่าคนนี้เล่นไม่ดีโค้ชบอกเสือกอะไรอ่ะเป็นโค้ชเหรอ อ่ะผมบอก คนนี้ ไม่ควรจะเล่นทั้งๆที่เราเราก็ดูบอลเป็นนะนะบางทีเออคนนี้มันไม่น่าเล่นเลยแล้วลงมาเล่นได้ยังไง แต่ก็ต้องทำใจว่าเราเป็นนายกสมาคมเราไม่ใช่โค้ช เดี๋ยวก็ถามว่า C license จบยัง แล้วก็ตายแล้วไปไม่เป็น เพราะฉะนั้นผมจะชัดเจนนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ปัดความรับผิดชอบมันไม่ใช่หน้าที่รับผิดชอบ แต่คนไทยชอบเอามามั่วรวมกัน อ่ะจริงไม่จริง น้องๆให้ ฟังก็ดูว่าผมต้องให้ความเป็นธรรมผมผมถ้า แค่เรื่องหาเงินเนี่ยผมจะตายหาอยู่แล้วยัง <laughs> จะไปเอาเรื่อง เอาแค่เรื่องหาเงินสนับสนุนทีมชาติเนี่ยผมยังจะตายหาอยู่แล้วแล้วจะให้ผมไป เลือกนักฟุตบอล เลือกโค้ช จัดตัวนักฟุตบอลวางแผนเล่นอีก อย่างนี้ก็ไม่ต้องมีแล้วเล่นคนเดียวนี่แหละตั้งแต่ภารโรงยันผู้จัดการเลย <laughs> จริงเลยอีกหลายวันหน้าเห็นพี่เดินกวาดกวาดถนนหรือถูพื้นก็วันนั้นแหละจะไล่พวกนี้ออกหมดเลย โอเคนะครับ ครับ
นี่ก็คือบทสัมภาษณ์ที่ทางบิ๊กอ๊อดได้ออกมาเปิดใจถึงหลายๆประเด็นที่พูดถึงครับผมโดยหนึ่งในประเด็นที่เป็นกระแสในโลกโซเชียลอยู่ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของทีมชาติไทยล้มเหลวฮะและเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้คิดว่าการที่ทีมชาติไทยล้มเหลวไม่ประสบความสำเร็จอยู่ทุกวันนี้มันเกี่ยวกับใครฮะหรือไม่เกี่ยวกับใครก็สามารถมาคอมเมนต์คุยกันได้ใต้ด้านล่างคลิปนี้เลยครับผม วันนี้สวัสดีครับ